สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ช่องวดี ชาแนลนะคะ ผู้ป่วยโรค SLE ค่ะ วันนี้เราก็มาดูดอกไม้สวยๆกันใหม่ เริ่มต้นด้วย ดอกกุหลาบหิน ดอกกุหลาบดินหรือต้นบ้าแดดของเราชาวบ้านแถวนี้นะคะ จะเรียกว่าอย่างนั้น แล้วก็ศัพท์ของเขาคือภาษาที่เขาขายดอกไม้เขาจะเรียกว่าแพรเซี่ยงไฮ้ สวยงามมากนะคะ นี่บานเย็นค่ะ สีบานเย็น อันนี้ชมพูม่วงค่ะ ชมพูม่วง สวยงามมากนะคะ สดชื่นค่ะ ความสวยงามเราปลูกเองไงคะ แล้วตอนนี้เขาก็ได้ออกดอกมาให้เราได้ชื่นชม มันก็สวยงามดีค่ะ อันนี้ค่ะ สีส้ม สีแดง อันนี้สีบานเย็นแต่เป็นเรื่อมนะคะ เป็นสลับขาวสวยงามมากเลยค่ะ ดอกนี้นะคะ ให้เห็นชัดๆจะเห็นเปล่าไม่รู้นะเนี่ย กล้องอะค่ะ สีแดงชาติเลยค่ะ สีเหลือง อันนี้สีโอโรสค่ะ โอโรส สวยงามมากเลยค่ะ ให้ดูทุกวันเลยค่ะ นี่พวงชมพูนะคะ พวงชมพู สวยมากค่ะ อันนี้แพรเซี่ยงไฮ้สีส้ม สีแดง สวัสดีค่ะ ช่องวดี ชาแนลค่ะ ผู้ป่วยโรค SLE นะคะ วันนี้เราก็มาคุยกัน พออยู่ในบ้าน <laughs> ก็จะมีเสียงอึกกระทึกคึกโครมหน่อยนะคะ วันนี้เราก็มาคุยกันค่ะ มาคุยกันค่ะ ตื่นเช้านี้ก็ ได้ฟัง YouTube ไปบ้างนะคะ ฟังป่าหนุ่ยเทวดา เมื่อกี้ให้ดูดอกไม้สวยมากเลยนะ ลมจะใส่อีกแล้ว แดดมันร้อนค่ะ โอ้ยพุทธรักษาสีแดงออกไม่ได้โชว์อ่ะ สีแดงสีส้มโชว์ไปแล้วเนาะ สีแดงออกสวยงามมาก ก็เดี๋ยวถ้า แพรเซี่ยงไฮ้ที่เป็นแถวแถวอะค่ะ ถ้ามันออกแล้วนะ มันจะสวยอะ เหมือนอยู่ในฝันอะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะ โชว์ไม่เบื่อ โชว์จนกว่าจะโรยรา โชว์จนกว่าจะหมดฤดู มันยังออกไม่พร้อมกันนะคะ มุมหนึ่งออกไปแล้วอะ ปกติมันต้องออกพร้อมๆกัน ทำไมไม่รู้ ออกไม่พร้อมกันได้ เดี๋ยวก็จะเหี่ยวแล้วค่ะเนี่ย กล้องคอยจะสะดุดค่ะ แย่เลย เป็นไงคะ เสียงนก เสียงนกอีกแล้ว นกเขา นกเขาคูรัก <laughs> เงียบไปแล้วนะ ได้ยินไหม เมื่อวานนกกา วันนี้นกเขา เขาจะยึดพื้นที่บ้านเราแล้วค่ะ YouTube บ้านสี่กอ ตอนนี้เขาก็ทำคอนเทนต์กัน สนุกสนาน ก็ฟังเข้าไปค่ะ เขาว่าใครก็ฟังเข้าไป เราฟังที่ตัวเจ้าของช่องค่ะ เราฟังแล้วเราใช้สมองไม่มีหลงไหลค่ะ ไม่มีว่า ไปโอนอะไรยังไง แต่ไม่ว่ากันนะคะ คนที่ FC ที่เหลือกินเหลือใช้จะโอนให้เขา ก็ตอบแทนเขาค่ะ YouTube ฝั่งนี้นะคะ ก็ตอบแทนเขาที่เขาทำไลฟ์สดให้เราดู ทำคอนเทนต์ให้เราดูนะคะ ก็ตอบแทนเขาก็ดีค่ะ แต่ดิฉันอยู่ในสภาวะที่ยังตอบแทนอะไรใครไม่ได้ค่ะ เลี้ยงดูตัวเองและ ดูแลครอบครัว ไว้ปลอดโปร่งดีๆ ได้เที่ยว ได้โชว์เที่ยว โชว์กินตรงนู้นตรงนี้ เดี๋ยวมาว่ากันนะ ถ้าณตอนนั้นนะคะ ก็อาจจะโอนไปขอบคุณกันบ้าง เขาทำคอนเทนต์ให้เราดูเราก็ต้องขอบคุณเขาค่ะ แต่ดิฉันขอบคุณโดยการกดไลค์ให้ค่ะ กดไลค์ แต่ดิฉันเป็นคนไม่ชอบกดแชร์ ไม่รู้จะแชร์ไปไหนอะกลัวเขาว่า กลัวไปรำคาญคนอื่นเขาเงี้ย แชร์ไปใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กล้องคอยจะสะดุดตลอดเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้ก็มา อัดคลิปข้างนอกบ้านค่ะ พ่ออยู่ในบ้าน พ่อกับแม่ อาจจะมีเสียงเล็ดลอดเข้ามา ถ้าหยุดเทปไม่ทัน ก็ฟังไว้นะคะ อาจจะมีผลุสวาทบ้างอะไรบ้าง เปิดหน้าผาก ไฟ ลมมันพัดค่ะ ลมแรงมาก เหมือนจะเย็น แต่ร้อน นั่งมองเนี่ย ที่นั่งมองนี่มองแพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ สวยจริงๆ แต่ออกไม่พร้อมกันมันเลยดู ไม่สวยงาม แต่ถ้ามันพร้อมกันเมื่อไหร่เนี่ยมันจะสวยมากเลยนะคะ ดิฉันไม่ได้ให้ดูภาพกว้างเนาะ ภาพกว้างเขาก็จะสวย บางครั้งเราป่วยนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเราต้องดูแลคนแก่2คนเนาะ ที่อัลไซเมอร์เล็กๆ เจ้าอารมณ์ เจ้าอารมณ์ เราก็จะเครียดค่ะ พอเราเครียดเราก็จะไปหาทำคลิปเนี่ยค่ะ คอนเซ็ปต์ช่องก็คือทำคลิปแล้วสบายใจ ทำแล้วได้พูดคุยได้ปลดปล่อยอะค่ะ แล้วก็สบายใจ มีความสุข ได้ยิ้ม ได้หัวเราะ เหมือนคุยกับ เพื่อนพี่น้องชาว YouTube นะคะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ติดตามทั้งเก่าและใหม่นะคะ และผู้ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ที่เสียสละเวลา ชมคลิปเนาะ เดี๋ยวถ้า โชคดีก็อาจจะได้ซับ1,000ก่อน สิ้นใจเนาะ เพราะโรคดิฉันมัน ไม่แน่ไม่นอนค่ะ มันปรวนแปรได้ตลอด แปรปรวน เขาเรียกว่าถ้าแปรปรวนขึ้นมาเนี่ย มันก็ ICU อย่างเดียวเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันยังอยู่ มันยังทรงๆ เพราะกินยานะคะ ยาสารสเตียรอยด์อะค่ะ ยาสเตียรอยด์เลยอะ ต้องกินค่ะ มันเป็น สรรพคุณมันก็คือระงับ ความอักเสบของข้อ ความอักเสบต่างๆนั่นแหละค่ะ ไม่เลือกจะอักเสบอะไรอะ ยาตัวนี้มันจะระงับความเจ็บปวด มันก็คงคล้ายมอร์ฟีนไหมคะ แต่สารสเตียรอยด์ก็เท่าที่ได้ยินนะคะ ทุกคนก็ต้องเคยได้ยินมาว่ามันอันตรายแค่ไหน อันนั้นแค่ไปผสมยาชุดยังอันตราย แต่ดิฉันนี่กินเป็นเม็ดๆ กินเขาเลยเป็นเม็ดๆ ศัพท์ทาง SLE เขาเรียกว่า เพนิสโรน เขาเรียกว่าเพอกันละค่ะ แต่ดิฉันชอบเรียกเพนิส <laughs> เพอค่ะ ถ้าพูดถึงเพอนี่ก็คือรู้กันว่า ตัวนี้แหละ กินเพอกี่เม็ด กินเพอกี่เม็ด ดิฉัน ตอนแรกเลยนะคะ ขึ้นไป1เม็ดครึ่งทุกวัน ทุกวัน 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 เพราะมันไม่ไหวค่ะ อยากจะกิน2เม็ดด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้มันก็ทรงๆ 1เม็ดค่ะ 1เม็ด ทุกวัน แต่ดิฉันพยายามเว้นบ้าง พยายามทานเว้นวันเว้นวัน ก็ยืดอายุไขไปหน่อยนึง ก็ยืดอายุไขไปนิดนึง <laughs> ก็ มีภาระที่ต้องดูแลนะคะ ถ้าไม่มีภาระนี่ดิฉัน ก็คงสละชีพเพื่อชาติไปแล้ว มีภาระ ต้องอยู่ดูแลพ่อแม่แทน ถ้าไม่มีดิฉันลูกดิฉันจะลำบาก เพราะต้องดูแลตายายใช่ไหม เขาก็ทำงานราชการ จะลามาดูอะไรกลับมาทุกวันก็เหนื่อยเพลีย ดิฉันจึงต้องอยู่ให้หมดหน้าที่ ฉันดีใจค่ะที่ได้มามีโอกาสนะ ถึงมันจะเหนื่อยจะเครียดอะไรยังไงก็ ดีใจที่มีโอกาสนี้ค่ะ ได้กลับมาดูแลเขา จะส่งเขาจนที่สุดนะคะ มีโอกาสแล้ว หลายๆคนไม่มีโอกาสแบบนี้ ดิฉันมี ดิฉันจะส่งเขา ฉันดีใจค่ะที่ฉันกลับมาได้ ถึงแม้จะกลับมา ถูลู่ถูกันเขาเรียกไงนะ <laughs> จะกลับมาแบบ เตี้ยอุ้มค่อม เพราะตัวเองก็ป่วย แต่ถ้าถึงเวลาเขาป่วยดิฉันต้องแข็งแรงขึ้นมาทันที ดิฉันไม่สามารถป่วยและนอนได้ ทุกวันดิฉัน พอตะวันตกดินดิฉัน ต้องลุกขึ้นไป ประกอบ กิจกรรมในครัวทุกวันค่ะ คือแม่ทำอะไรไว้ เลอะๆเละๆอะไรเงี้ยค่ะ ดิฉันก็ต้องเข้าไป จัดการทำความสะอาดอะไรเงี้ยค่ะบางทีก็ทำกับข้าวมื้อเช้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ว่ากันไปเนาะ ทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุด ทำหน้าที่ของแม่ดีที่สุดไปแล้วค่ะ ลูกได้มีงานทงงานทำ มีเงินเดือนใช้เงินเดือนกินเรียบร้อย เขาส่งเสียตัวเองเรียนค่ะ จนจะจบปริญญาตรีอยู่แล้ว ภูมิใจเขาค่ะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามและผู้ผ่านเข้ามาชมคลิปนะคะ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ ขอพรพระให้ทุกท่านค่ะ โชคดีมีความสุขนะคะ เดินทางปลอดภัยทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ รับพรด้วยกันค่ะ